สุขใจได้บุญ จบไปแล้วกับกิจกรรมการกุศลกายภาพ 9 บาทรักษาทุกโรค เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ReBRAIN ได้ให้บริการกายภาพแก่บุคคลทั่วไป รวมถึงผู้ป่วย Stroke ที่ The ReBRAIN Space วิภาวดี 60 ในราคาเพียง 9 บาท โดยยอดรวมทั้งสิ้น 3,999 บาท ได้บริจาคให้แก่มูลนิธิกระจกเงา ในโครงการป่วยให้ยืม ReBRAIN ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่น
งงสายพานแต่ไม่ใช่เหนื่อยใช่ไหม
งง
ไม่เหนื่อย
งงการที่แบบมันเลื่อนอยู่แล้วเราต้องไป
อืม
เดิน
ก้าวขาไม่ถูก
อ่า
แต่สุดท้ายทำได้นี่
การออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำกันคือการออกกำลังกายแบบระยะยาว
ครับ
ต้องเพิ่มระยะเวลา
ใช่
ซึ่งไอ้ภาวะการเหนื่อยเนี่ย เราต้องเจอนะครับมันอาจจะต้องอดทนกับมันนิดนึง
เพื่อที่จะได้ทำ
นะแต่ว่าสิ่งที่ควรจะหยุดเมื่อออกกำลังกายแล้วแบบไม่ปลอดภัยคือเราเริ่มรู้สึกหายใจไม่ทัน
ครับ
แน่นหรือรู้สึกอึดอัดเดี๋ยวผมให้ลองออกกำลังกายดู แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องลองเช็คสัญญาณชีพกับการออกกำลังกายแต่ละระดับดูว่าเหนื่อยไหมขาเนี่ยคือกล้ามเนื้อหน้าขา ตอนนี้มันทำพร้อมกัน มันต้องฝึกให้แยกออกจากกันให้ได้แต่ว่ามันฝึกได้แล้วคุณแม่แรงดีขนาดนี้ฝึกได้ นะแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปให้กันมากต้องกลับไปทำต่อเนื่องนะ
ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจว่าเราเกิดจากอะไร มันออกกำลังกายมันยังเหมือนเดิม
ค่ะ
นะ พอมาพุธที่แล้ว
อ่า
คุณหมออธิบายว่าคือเราไปฝึกแค่นั้น คือมันสูงสุดก็มาแล้ว
อ่าหมายถึงว่าแบบจริงๆเราต้องฝึกมากยากกว่านี้อีก
ใช่ผมไม่เข้าใจคำนี้
อ่า
ไม่เข้าใจทีนี้อ๋อผมก็เลยมาทำท่าสควอตใหม่ เอาน้ำหนักถ่วงขาเวลายกขึ้นสู้กับมันอะไรเงี้ย
อ่า
เอ้า ทำ3 วัน ที่ลงบันไดที่ คล้ายๆมันซุดไปอะไรเงี้ย มันหายไปแล้ว
โอ้ อันนี้คือที่หมอโจ้แนะนำใช่ไหมคะโอ่
แสดงว่า ใช ใช่ใช่ใช่
้ คุ้นๆเหมือนเลยแบบว่าเพิ่งพูดไปนี่นะใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมพยายามจับคำพูดหมออธิบายเนี่ย
อ่าแอนพุ่งก่อนอย่าเอาหน้าพุ่งไปแอนพุ่งปึ๊บขวา
อ่า
อืม ไม่ไปแล้วขอโทษ แอนพุ่งก่อน เออขวา
ถ้ายกแขนเราพยายามยกมาด้านหน้าใช่ไหมครับ ออกแรงให้เบาลงอีก ไม่ต้องยกสูงเอาแค่นี้พอ นะเอาแค่นี้พอยกเบาๆแค่นี้ เบาลง นะถ้าสังเกตว่าถ้าเราออกแรงเบาเนี่ยนิดเดียวแขนสั่นน้อยลงแล้ว ปัญหาที่สั่นหรือว่าปัญหาที่มันดูไม่มั่นคงเพราะว่าเราพยายามที่จะทำเยอะ สมมติเนี่ยเหมือนกันแรงไหล่มีอยู่5แรง5คะแนนเต็ม10เราออกแรงไป10ยังไงไหล่ก็มี5มันก็จะไปพยายามออกแรงอันอื่นมันก็จะแกว่งสั่นไปหมดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะเราออกแรงเท่าที่กล้ามเนื้อเรามีแรง แล้วก็บริหารแค่นั้นพอ
และขอขอบคุณพี่ๆผู้ใช้บริการ ReBRAIN และ Golden Time ทุกท่าน ที่เป็นกำลังหลักในการสนับสนุนให้ ReBRAIN ขับเคลื่อนไปข้างหน้า และสร้างกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนี้ขึ้นมา
คือต้องมีความพยายามนะ ช่วยตัวเองถ้าว่าเราอยู่ไกลหมอหรืออะไรเงี้ยทำพยายามฝึกก็เนี่ยฝึกให้เจอหมอดีๆแล้วนี่ก็ฝึกตามก็เร็วอ่ะเร็วกว่าเราไปทำเองอ่ะทำโดย อาจจะออกท่าไม่สวยก็ได้แต่ถ้าทำตามเนี่ยสวยแน่ <laughs> อาจจะช้าจะเร็วนะ ทำตามคุณหมอนี่บอกว่าที่นี่อ่ะ ผมดูมาหลาย หลายนี่เลยนะผมว่า ReBRAIN นี่แหละ ใช่เลย
แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปกับ ReBRAIN เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากการดูแลกัน ReBRAIN กายภาพบำบัดโรคหลอดเลือดสมอง